เหมืองทอง <laughs> เหมืองขุดทองนะครับตอนนี้นะได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแท่นขุดเจาะทั้งหมด11แท่นหน้าแน่นๆกันไปเลย โอเคก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติด Channel และ Automation Empire ตอนที่3เฮ้ยยะ เหมืองทองนะครับเหมืองทอง เสร็จแล้วเรียบร้อยมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่แหวกแนวมากนักครับก็เรียกว่าใช้วิธีการเดียวกันกับไอ้เจ้า มันมีวิธีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวหน้าจอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันช้าเหลือเกินนะอ่ะ ตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ดิอันนี้นะครับใช้วิธีเดียวกันก็คือแพ็คกล่องก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเผาด้วยการใช้ crawl train นะใช่พูดถึง crawl train นะครับนะมีคุณผู้ชมพูดถึง crawl train ในใต้คอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะบางก็แนะนำบ้างก็เตือนนะครับนะ เตือนคืออะไรเตือนที่ว่า เตือนว่ามันมีความสูงไง <laughs> นี่ไงมันมีความสูงระดับที่2แล้วก็ระดับที่1นะครับนะห่างกัน1ชั้นเท่านี้นะครับก็เอ้ยก็ดีนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ solution อะ หมายความว่ายังไงมันไม่ได้ solution มันไม่ได้แก้ไขปัญหา <laughs> ใช่มันไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ผมต้องการที่จะแก้ปัญหาเลยก็คือ ผมต้องการที่จะเอาออกมาจากข้างในนี้เนาะแบบแหย่ coal train เข้าไปแล้วก็ ต้องเอา coal train ออกมาแล้วคราวนี้มันติดการจราจรตรงนี้อยู่ครับการจราจรตรงนี้ติดขัดนั่นเองนะ หนทางแรกที่คิดไว้คือต้องรื้อแล้วทำใหม่ก็คงต้องทำหนทางนั้นต่อไปนะครับเพราะว่ามี2ระดับก็จริงแต่ว่าระดับ2เนี่ยไม่สามารถใช้ในโรงงานได้นะครับนะไม่สามารถใช้ในโรงงานได้แต่ว่าการที่เราออกมาจากไอตัว โรงงานเนี่ยมันต้อง เป็นระดับ1เท่านั้นแล้วทั้งหมดนี่มันก็จะเป็นการส่งออกส่งไปส่งมาระหว่างโรงงานด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้1เท่านั้นเด็2มีไว้ทำไมวะ <laughs> 2เนี่ยถ้านึกออกเนี่ยก็คงจะเอาไว้เหมือนกับ ขนส่งระยะไกลหรือไม่ก็ขนส่งมาวางไว้ที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับไม่ก็ส่งขึ้นรถเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ call train ส่งขึ้นรถเนี่ยอันนี้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีแต่ว่าไม่ได้อยากทำเท่าไหร่เพราะว่ากำลังคิดว่าในอนาคตอาจจะย้าย ไอ้ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยย้ายไอ้การขนส่งบนรถเนี่ยไปที่อื่นอาจจะเป็นแบบว่าพาดไปตรงนู้นนะครับนะหรือไม่ก็ จริงๆตรงนี้มันสั้นสุดใช่ไหมแต่ว่าผมชอบที่มันจะมีรถวิ่งเป็นถนนยาวๆมากกว่าก็เลยคิดว่าอาจจะทำอุโมงค์ผ่านตรงนี้แหละแล้วก็ไปสุดตรงนู้นอะตรงหน้าผาตรงนู้นเลยนะครับนะเพื่อที่จะได้เห็นถนนยาวๆสวยๆนะครับอุ้ยเต็มละเต็มละ
Okay.
รับ 280,000โอ้ research point เยอะละ นั่นแหละนะมันก็เลยคิดว่ายังคงไม่ทำไอ้เจ้า call train ใส่รถใส่ใช้โดรนไปก่อนเพราะว่า เกมนี้มันเล่นง่ายเอาจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายนี่ถึงจะเยอะก็เหอะนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เอาทองมาไงไม่ได้ดูเยอะ มันก็ไม่มีทางที่ค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายจะมากกว่ารายได้อยู่แล้วนะ อ่ะ ต่อจากนี้คืออะไร ต่อจากนี้ต้องทำการเอาทองมา ไว้ตรงนี้นะขนทองมาตรงนี้เพื่อเก็บเป็นโกดังแล้วก็กำลังคิดว่า EP นี้เนี่ยเราจะทำการปรับปรุงระบบ ไอ้เจ้าวิจัยเนี่ยใหม่ทั้งหมดนะครับใช้ call train ในการนำแร่มาวิจัยแล้วก็จะเพิ่มโดมวิจัยเนี่ยให้มันเยอะๆนะครับเราจะได้ทำการเอา research point เนี่ย แบบว่าได้มาเร็วขึ้นแล้วก็เอาไปวิจัยเนี่ยเร็วขึ้น เกมก็จะจบไวขึ้นยังไงล่ะ <laughs> ใช่ งานแต่คราวนี้งานช้างเลยเพราะว่าเราต้องรื้อหลายอย่างครับเราต้องรื้อทั้ง ต้องรื้อทั้งการจราจร call train ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม call train ตรงนี้ แล้วก็เอาไปยัดในโรงงานแบบนี้ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ส่งออกไปแบบนี้นะครับส่งออกไปแบบนี้เลยนะเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีโดมเยอะตรงนี้ ประมาณนั้นนะแต่คราวนี้คือต้องรื้อเยอะแล้วไอ้เกมเนี่ยนะมันไม่มีใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้ไอ้นี่เนาะผมไม่ได้หาไม่เจอใช่ไหมมันไม่มีการลบแบบเนี่ยผมสมมติผมจะลบทั้งรางเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมทำได้ไหม ผมทำไม่ได้ใช่ไหมนอกจากว่าผมจะ เนี่ยมันคือมันลบอย่างเงี้ยลบทีละชิ้นใช่ปะลบทีละชิ้นถ้าสมมุติว่าเป็น call train เนี่ยผมว่าผมสร้างตรงนี้ไว้เยอะละ โอ้โหคุณเอ้ย <laughs> มันได้มีปืดเดียวหายหมดเหรอวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามีก็บอกแล้วกัน <laughs> แต่หายไม่เจอเลยอะคิดว่าไม่มีอะไรตอนนี้โอเคเอ้ยผิด โอเคคราวนี้เราจะต้องมาทำการสร้าง call train สำหรับการขนย้ายแร่ทองคำจากตรงนู้นมาตรงนี้ ทำเป็นโรงเก็บตรงนี้นะครับนะเพื่อที่จะ กำลังคิดว่าทำเป็นโรงเก็บดีไหมหรือว่า จะทำเป็นไอ้นี่เลยอะทำเป็นแบบ ขนย้ายออกมาข้างหน้าเลยเพื่อขาย จริงๆมันทำเป็นโรงงานแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีเป็นแบบตัวแลกเปลี่ยนไอ้เนี่ยเนาะตัวแลกเปลี่ยน coal train แลกเปลี่ยนอ่ะ คิดอยู่คิดอยู่คิดอีกแล้วคิดอีกคิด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  จริงๆแล้วการที่เราจะขนย้ายแร่เนี่ย เราขนย้ายด้วยรถรางเนี่ย มันจะขนได้ทีละเยอะกว่า ใช่ มันจะขนได้ทีละเยอะกว่ามากๆครับ
Okay.
แต่คราวนี้เนี่ย มันก็จะเปลืองกว่าตรงที่ว่าเราจะต้องไปนั่งแพ็คกล่องใหม่ นะ ใช่ เลยคิดว่าจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาแทนก็คือเผาแล้วก็เอา coal train เนี่ยวิ่งไป แต่คราวนี้ coal train ก็น่าจะได้แค่สูงสุด12 กล่องต่อ1รอบนี่มันก็น้อยไปปะ มันรู้สึกน้อยไปอะนะ12 กล่องต่อรอบ ขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผมอยากรู้ว่า coal train เนี่ยมันจะทำงานกลไกเป็นแบบไหนในลักษณะที่เป็นรางยาวแบบนี้นะ โอเคตุ๊ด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 6ชิ้น อ่ะพอดี 1 2 3 4 5 6โอเค ก็แปลว่าเราก็ไม่ต้องมีไอ้จุดนี่หลายอันนี้ก็ได้นี่หว่า เนี่ยมีอันเดียวก็พอละ เราสร้างทำไมหลายอันวะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6อ่ะ ไป โอเค เผาแร่ทองคำ ถ้าอย่างนั้นเราใช้ coal train 2สายเนี่ย มันก็จะได้ทั้งหมด 24 กล่องต่อรอบ 24 กล่องต่อรอบ 1 กล่องมันเท่ากับ ผมรู้สึกได้ว่า 1 กล่องมันเท่ากับ1หน่วยใช่ไหมแต่ว่า1ถังเนี่ย มันจะได้เท่ากับ2หน่วย ก็ยังน้อยกว่ารถรางยังไงรถรางก็เยอะกว่าอยู่ดี แต่ว่าเรา ก็ไม่อยากไปแพ็คกล่องใหม่ ถ้าเราไปแพ็คกล่องใหม่เนี่ย เราก็จะดูดแร่ทองคำออกจากกล่องนี้ แล้วก็ กองไว้ในเหมือนกับกองไว้ใน บ่อเก็บแร่แบบนี้ แล้วก็เอารถรางเนี่ยมารับอีกทีหนึ่ง มันก็ดีนะ <laughs> ถ้าคิดดูมันก็ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะสมมติว่าเราดูดแร่ใช่ไหมดูดแร่ส่งแร่ออกไปแล้วก็ออกไปดูด ลองทำแบบ coal train ก่อนแล้วกันนะ ไม่มีอะไรผิดไม่อะไรถูก เหมือนวาดรูป คิดซะว่าลองดูไม่เสียหาย โอเค อันนี้ต้อง มีหน้าต่างก่อน หน้าต่างข้างบนนะครับนะตรงนี้ครับ ทางออกกับทางเข้า เอามันไม่พอดีกันอีกอะ เอาเวรกรรมแล้วไม่พอดีกัน แย่เลย เดี๋ยวนะ ตรงนี้1ตรงนี้2คือมันมองไม่เห็นเนี่ย ต้องจินตนาการเนี่ย โอเค อ่ะ รูครับรูมาดังนี้ Call train มารับ แร่ทองคำจากตรงนี้ มันก็ต้องเข้ามาแล้วเลี้ยวหนึ่งตลบก่อน เลี้ยวหนึ่งตลบก่อนแล้วก็วิ่งเส้นนี้ มาตรงนี้แล้ววน วนไปข้างหลังเลย วนไปออก นี่คือหนึ่งเส้นและเส้นที่สองครับมาตรงนี้ ปุ๊บให้มันเลี้ยวที่เดียวกัน ปุ๊บ แล้วก็ออกไปปุ๊บ โอเค แล้วก็ จุ๊บไว้คอยรับขึ้น1 3 4 5 5 10 อันพอดี คราวนี้ก็จะอลวนอลเวงหน่อยแหละเพราะว่าต้องลากยาวไปตรงนู้นทีเดียวนะเราคงต้องไปสร้างโรงงานสำหรับ รับของเหรอต้องเอาโรงงานไปรับแร่ไหมนะ อ่ะเอางี้คือตามจริงอ่ะผมคิดว่าถ้าเราใช้รถรางในการขนย้ายยังไงก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะแต่ว่าเราจะมาลอง call train ดูก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันถ้าไม่ดีค่อยเปลี่ยนนะ โอ้ยบอกเลยนรกก็ไม่ปานครับนะแบบนี้ <laughs> มันก็แปลกๆนะแปลกๆไหนดูซิว่า ต้องลองดูประสิทธิภาพการทำงานมันก่อนนะ อ่ะ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวรอแร่ให้มันเต็มก่อนครับ โอเค ฝั่งนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะลองทำฝั่งเดียวก่อนแล้วลองตัดสินใจดูว่า ใช้ call train หรือว่าจะใช้ เขาเรียกว่าไอ้นี่ดีไอ้เจ้ารถรางเนี่ยนะขนย้ายแร่ดีเพราะว่าเอาไงจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าเราจะต้องจ่ายเยอะแค่ไหนหรอกนะถ้ามันอลังการแล้วก็ดูแน่นๆสวยงามนี่ก็โอเคแล้วนะ <laughs> อย่างเช่นตรงนู้นเนี่ยตรงเนี้ย ตรงรถรางตรงนี้ที่ผ่าเข้าไปตรงกลางโรงงานเนี่ยโคตรชอบเลยสวยมากนะครับนะ โอเค ไป call train สูงสุด12อ่ะ เนี่ยมันก็อืดนะ มันคือ12ชิ้น12กล่อง12หน่วยแร่ ถ้าเป็นรถรางก็จะได้24เพราะมันมากกว่าเท่าตัวใช่ไหมรถรางสูงสุด12เอ้ย16คันแล้วนี่หว่า16คัน ยังไงรถรางก็เยอะกว่าอยู่แล้วแค่เราจะยอมเสียเงิน 1,600 ต่อเดือนเพื่อแพ็คกล่องใหม่อีกรอบหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็จะประหยัดไงนะไหนดูสิ หยิบ หยิบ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  หยิบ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  หยิบ หยิบโอเค มันก็เรียกว่าช้าไหมเร็วไหมผมว่าช้าว่ะ เรา ปลดล็อก จำนวน call train ได้นะครับนะใช้ 150,000 point เราก็ปลดล็อกความเร็วได้ด้วย ในกรณีนี้เราจะประหยัดเงินได้ 1,600 แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ็คกล่องใหม่เนี่ยเราก็จะต้องเสียเงิน ยังไงดีวะ <laughs> กว่าจะมาถึงนะครับนะ ดูเหมือนว่าไอตัวนี้มันจะน้อยไปด้วย อ่ะเพิ่มอีก2ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้โอเคโดรนไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหลมาทำงานสิ มาเอาทองไปขายหน่อยเร็ว นั่นแหละ ยกไปเดี๋ยวดูซิว่าทองเนี่ยจะขายได้เยอะขนาดไหนปกติเราจะขึ้นอยู่ประมาณ 8,000 นะครับนะต่อรถคันหนึ่ง แต่ทองนี่รู้สึกว่าจะแพงกว่าปกติอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ500ได้มั้ง เข้าไปแล้ว บุ๊บ 10,000โอเคเพิ่มขึ้นมา 2,000 เพิ่มมา 2,000 เราต้องจ่าย 1,600 สำหรับการแพ็คกล่อง <laughs> คิดดูแล้วก็คิดไม่ตกหน้าจะเอายังไงดี แวบมาอย่างรวดเร็วนะครับอ้าวตรงนี้ยังลบไม่หมดเลย ยังลบไม่หมดเลย ลบยากจัดต้องมานั่งจิ้มทีละอันโอเคนะครับเปลี่ยนใจสองจิตสองใจเหลือเกินแต่ว่าก็ต้องเพิ่มโรงงานตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งโรงก็คือโรงแพ็คของนั่นเองไม่ใช่เชิงโรงแพ็คของหรอกโรงเอาของออกจากแพ็กเกจมากกว่าเนี่ย เอาแบบกล่องนะครับนะมาดูดแร่ออกจากกล่องแล้วก็ เอาขึ้นรถรางเนี่ยแล้วก็ย้ายไปตรงนู้น ยังไงผมรู้สึกว่ามันน่าจะเร็วกว่าแล้วก็มันได้สร้างอะไรเยอะกว่ามันก็จะดูเท่กว่าด้วย <laughs> เวรกรรมนะครับดูแน่นแน่นแออัดอะไรเงี้ยนะ เป็นยังไงบ้าง เพิ่ม call train เยอะๆน่าจะได้อยู่นะเนี่ย เข้าไปอีก8เลยแล้วกันนะ8ตรงนู้นอีก8ไป ดูซิ สามารถเก็บไปได้ทบ8ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะต้องบอกก่อนตรงนี้เลยว่าทุกอย่างที่ทำนี่ไม่ได้คำนวณ <laughs> ทำตามความรู้สึกเลยครับว่าประมาณนี้น่าจะพอแหละอะไรเงี้ยนะไม่ได้คำนวณใดๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่เป็นสายแมทนะครับสายคำนวณคณิตศาสตร์นะครับนะถ้าหงุดหงิดก็ต้องขออภัยนะครับนะแต่ก็โทษทีช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เน้นความรู้สึกนะครับไม่มานั่งคำนวณหรอกนะผมขี้เกียจแค่นั้นเลย โอเคตรงนี้นะครับนะก็คือไอ้ตรงที่เป็นศูนย์วิจัยเราเมื่อกี้นี้ก็ได้ทำการลบออกแล้วนะเพื่อที่จะสร้างใหม่ แล้วจะสร้างเป็นยังไงดีแล้วเนี่ยมันจะต้องรับแร่ทั้งหมด3อย่างเลยนะเนี่ย ใช่รับแร่ทั้งหมด3อย่าง มีเหล็กถ่านหินและทองคำ เอาจริงแล้วถ้าเกิดว่าเป็นระบบรถรางเนี่ยนะแบบวิ่งเข้ามาเพื่อส่งแร่เลยเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นกล่องมาใช่ไหมมันก็ต้องมาดูดเข้าโหลก่อนแล้วก็ค่อยแบบพังกล่องในลักษณะเดียวกันกับไอ้โรงงานเล็กตรงนู้นนะเนาะ คราวนี้มันจะยุ่งยากหรือเปล่า แต่ปัญหามันก็จะมีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าแร่เหล็กบริสุทธิ์เนี่ยมันแร่เหล็กที่เราต้องการที่จะเอามาวิจัยใช่ไหมบริสุทธิ์ต้องบริสุทธิ์เท่านั้นด้วยนะ บริสุทธิ์เท่านั้นบริสุทธิ์เท่าเอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะ เราไม่จำเป็นต้องวิจัยแร่เหล็กแล้วก็ได้นี่นะใช่ไหม เนี่ยแร่เหล็กเราก็วิจัยครบแล้วว่าทุกชิ้นเลย ไม่จำเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องวิจัยแร่เหล็กแล้วเราวิจัยแค่ทองคำก็พอเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงแถบนี้ทั้งหมดเนี่ย อ๋องั้นก็น่าจะได้แบบว่าปรับปรุงตรงนี้ซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ยเพื่อที่จะขยายโรงงานเหล็กกับโรงงานถ่านหินให้มันดีขึ้นแล้วก็ขายเหล็กให้เป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นการเป็นงานมากกว่านี้นะเพราะตรงนี้มันก็รู้สึกว่าเล็กไป <laughs> งั้นเดี๋ยวไว้ต่อหน้ากันนะเนี่ย โอเคตรงนี้งั้น เราเอาทองคำมาตรงนี้เพื่อที่จะ วิจัยทองคำเพื่อปลดล็อกน้ำก่อนดีกว่านะครับนะเพื่อปลดล็อกน้ำก่อนดีกว่าแล้วในอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องสร้างโรงงานอะไรก็ตามนะครับที่แบบ process มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมก็คือเราขุดใช่ไหมเราเอาแร่มาถลุงใส่กล่อง ถลุงก่อนถลุงกล่อง ถลุงเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ถลุงใส่กล่องแล้วก็ดูดออกจากกล่องเอาไปรวมกันแล้วก็เอาแร่บริสุทธิ์ที่ถลุงแล้วเนี่ยไปกองรวมกันไว้ที่ที่หนึ่งหรือว่าที่แห่งหนึ่งหรือว่าต้องส่งไปแบบว่าส่งไปรวมกันอ่ะเพื่อที่ทำการ combine ใช่ไหมก็ต้องทำการ combine เพื่อที่จะ สร้างแร่อีกแบบหนึ่งขึ้นมาใช่ เนี่ยพวกเนี้ย พวกแร่แปลกๆนะครับนะ steel plate gold fill นะครับ capacitor อะไรพวกนี้นะเราต้องใช้วิธีการเนี่ยตามสูตรนี้เลยนะครับนะ ใช้ iron กับ coal ใช้ถ่านหินกับเหล็กนะครับนะรวมกันเป็น steel plate เดี๋ยวก็คือแผ่นเหล็กกล้าอะไรงี้ไหม capacitor ต้องใช้ iron กับ gold นะครับทองคำกับเหล็กอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันคงต้องมีการขนย้ายแร่ในลักษณะที่ ขุดมาถลุงเก็บนะครับขุดมาถลุงเก็บแล้วก็แบ่งไปทำอย่างอื่นกับแบ่งไปขายอะไรแบบเนี้ยโอ้พอคิดดูแล้วนี่คือลื้อเยอะเลยนะ แต่อันเนี้ยทำมาดีแล้วครับ อันนี้ทำมาดีแล้ว ก็คือตามลักษณะที่พูดเมื่อกี้เลยก็คือถลุงเอ้ยไม่ใช่ขุด ถลุงพอแร่ได้แร่ทองคำบริสุทธิ์มาเนี่ยก็เอามารวมกันตรงนี้ครับเป็นบ่อเก็บ ซึ่งอันนี้มันยังเล็กไปหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมหงุดหงิดมากเลย มันมีวิธีการไหมก็คือแบบ เราสร้างโรงงานขึ้นมาใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็ต้องแบบเราก็ไม่รู้ไงว่าขนาดอะไรยังไงมันเป็นแบบไหนเรายังไม่ชินใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็เรียกว่าไงเดีย มันก็สร้างมาแล้วมันไม่พอดีอ่ะหรือบางทีเนี่ยมาตรงเนี้ยพื้นที่มันก็เหลือใช่ปะ แล้วคราวนี้ เราจะลดจะหดมันได้ไหมแบบว่า อยากจะบีบเข้ามาแล้วก็ลดแบบลบแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวอะไรเงี้ย คือหาวิธีแล้วมันไม่ได้มันไม่มีมันไม่ได้ ก็เลยสงสัยว่ามันผมไม่เจอหรือเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปทำที่เก็บทองคำไม่ใช่ที่เก็บทองคำที่วิจัยทองคำแล้วก็ส่งขายทองคำด้วย โอเค เรียบร้อยครับนะคาร์ดสัก เท่าไหร่12แล้วกันนะ ประมาณนี้ก่อน โอเค วิ่งไปเลย มันก็จะแบบนี้ ตรงนี้มันจะอืดๆหน่อยนะ <laughs> จะอืดๆหน่อย ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่า เป็นศูนย์วิจัยชั่วคราวอีกแล้วนะครับมันไม่ไอ้นี่เลยเว้ย รู้สึกว่ามันเป็นเกมอัตโนมัติแบบสร้างโรงงานอัตโนมัติ แต่มันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เราต้องทำเองอยู่เสมอเลยแฮะ <laughs> โอเคแล้วก็ตรงนี้วิ่งมาเอาแร่นะครับนะ มาเอาแร่ตรงนี้ โอเค เติบ เติบ เติบเฮ้ยน่าจะ ได้เต็มอัตราศึกเลยมั้งเนี่ย เต็มอัตราครับ16 16เข้ากับเท่าไหร่เนี่ย32เอาดิ32หน่วยรัวรัวรัวฝั่งนู้นจะหมดแล้วเว้นบ้างก็ได้ <laughs> ลืม <laughs> โอเค เป็นไงบ้างแล้วก็วิ่งมาครับนะทองคำบริสุทธิ์นะครับแบบเต็มอัตราศึกโอ้โห มันเยอะซะเหลือเกินนะ โอเค โอเค แล้วก็ดูดเข้ามาตรงนี้นะครับนะเปลี่ยนตรงนี้เป็น high priority ในการขาย แล้วก็เป็นทองคำแต่คราวนี้เราก็ต้องมาเหมือนกับ มาเปลืองเงินตรงการแพ็คกล่องตรงนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาทำโรงงานแบบนี้นะเราก็เอาทองคำเข้าไปแพ็คกล่องด้านในซึ่งมันจะได้ปริมาณที่เยอะกว่านะครับจากตรงนี้ที่เห็นนะก็คือเนี่ยเห็นปะได้กล่องเยอะมากนะครับนะแต่ว่า ใช้เครื่องแพ็คกล่องแค่3ตัวนะแต่ได้กล่องเยอะขนาดนี้แต่นี่มันตัวเดียวเองก็ได้แค่เนี้ย ถ้าเราทำเป็นโรงงานนะเราก็ใช้ call train วิ่งออกมานะครับนะเอามาส่งบนรถเลยหรือว่ามาส่งที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็น่าจะประหยัดกว่าใช่ประหยัดกว่าแต่คราวนี้ผมก็คิดว่า ถ้าเราได้ไอ้เจ้าเนี่ยนะ Waterwork มานะครับนะ Waterwork แล้วก็ตัว Combiner รวมไปถึงไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ Remote Connector เนี่ยผมอ่านมาแล้วมันดีมากเลยนะครับมันจะช่วยต่อท่อลงใต้ดินเว้ยใช่มันจะช่วยต่อท่อลงใต้ดินอารมณ์ประมาณว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้ท่อส่งแบบเนี้ย ท่อส่งแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะแบบเรา มีถังต้องมีสาธิต <laughs> ต้องมีสาธิตเรามีถังหนึ่งอยู่ตรงนี้กับอีกถังหนึ่งอยู่ตรงนี้ถ้าเราจะให้2ถังนี้เชื่อมถึงกันเราก็ต้องต่อท่อแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องให้มันอยู่ใกล้กันด้วยแต่ถ้าเรามีไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้า remote connector เนี่ยมันจะทำให้เรายิงท่อลงดินเว้ยแล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งเพื่อรับหรือส่งในสีเดียวกันนะเราก็ใช้ในโรงงานอันนี้มันดีมากเลยกำลังคิดว่าอยากจะปลดล็อกอันนี้ซึ่งปลดล็อกไม่ยากด้วยนะแค่ขายครบ 9,000 กิโลกรัมอีกอันหนึ่งก็คือ Combiner นะครับที่ต้องการเนี่ยก็ไม่ยากนะก็ใช้ คือครบแล้วแหละก็เหลือแค่รอให้ขายได้ครบ 6,000 กิโลกรัมหรือคือ6ตันนั่นเองนะรู้สึกว่ารถจะไม่พอใช่รถไม่พอเราคงต้องเพิ่มถนน นะครับเพิ่มถนนตรงนี้ได้ไหมหรือว่าตรงไหนไม่ได้สักตรง เราต้องเพิ่มถนนหรือว่าเราต้องเพิ่มความเร็วในการที่รถมาแล้วเนี่ย แย่ละเนี่ยถนนตรงนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะมันรับรถได้น้อยอ่ะคิดว่าในอนาคตนะครับอีกประมาณตอน2ตอนเนี่ยเราจะรื้อตรงนี้หมดเลยเราจะรื้อตรงนี้ทั้งหมดเลยในตอนที่เราเก็บเงินได้ครบสัก10ล้านนะ ให้มันเป็นทุนสำรองมากพอที่จะย้ายโรงงานทั้งหมดเนี่ยไปตรงกลางนะครับนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเลยให้มัน completely automation นะครับให้มันอัตโนมัติจริงๆสักทีนะอ่ะ ตรงนี้ก็เนี่ยมันก็จะแพงๆอยู่อย่างเงี้ยนะ <laughs> โคตรแพงเลยต้องมานั่งแพ็คกล่องแบบเนี้ยโอ้ยโคตรจะแพงนะครับนี่ โอเคเสร็จเรื่องทองคำนะครับ part นี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับนะก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราค่อยมาจัดการกันต่อในเรื่องของการสร้าง การวางแผนสร้างตรงกลางแล้วก็การ ปลดล็อกไอ้พวกนี้เดี๋ยวโผล่มาตอนหน้านะครับนะไอ้ตรงนี้จะปลดล็อกทั้งหมดแล้วนะครับจะปลดล็อกทั้งหมดเลยก็คือ water work combiner แล้วก็ไอ้ connector เนี่ยซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะมันแค่รอให้มันได้ปลดเท่านั้นเองนะซึ่งผมตอนนี้ผมลืมให้มันดูดแร่ตรงนี้ <laughs> ลืมได้ยังไงงั้นเหรอลืมเพราะว่าผมลืมเว้นไงล่ะ <laughs> ลืมเว้นให้มันเว้นสักสามอ่ะ เอ๊ะดูเหมือนว่าแร่ทองจะหมดว่ะเฮ้ยแร่ทองหมดแล้วเนี่ย จริงดิ โอเคเดี๋ยวผมขอไปแก้ปัญหาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคได้เจอกันบ๊ายบาย